หรับประเด็นที่มานำเสนอในวันนี้ก็เป็นเรื่องของการรับบุตรบุญธรรมตามกฎหมายนะครับในเรื่องของบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับเป็นกรณีที่ว่าหากต้องการที่จะประสงค์ที่จะอุปกระนะครับใครสักคนนะครับเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับกฎหมายว่างหลักเกณฑ์ว่าอย่างไรบ้างนะครับซึ่งในส่วนของการรับบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับสถานะของบุตรบุญธรรมเนี่ยจะมีสถานะเหมือนบุตรคนหนึ่งตามกฎหมายนะครับมีสิทธิ์รับมรดกของผู้รับบุตรบุญธรรมนะครับดังนั้นเนี่ยหลักเกณฑ์ในทางกฎหมายเนี่ยนะครับตัวของผู้รับบุตรบุญธรรมเนี่ย จะต้องมีอายุนะครับเกินกว่า25ปีนะครับและจะต้องมีอายุห่างจากตัวผู้ที่จะเป็นบุตรบุญธรรมนะครับอย่างน้อย15ปีนะครับและในกรณีที่บุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับเป็นผู้เยาว์เนี่ยนะครับตัวตัวบิดามารดาของผู้ที่เป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับจะต้องให้ความยินยอมในการรับบุตรบุญธรรมด้วยนะครับหากกรณีที่ว่าตัวบิดามารดาเนี่ยนะครับของบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับไม่มีชีวิตหรือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ สามารถที่จะรับบุญบุญธรรมได้โดยที่ให้มีคําสั่งศาลนะครับให้มีคําสั่งอนุญาตให้ความยินยอมอแทนบิดามารดาของเด็กที่จะเป็นบุญบุญธรรมนะครับในกรณีดังกล่าวนี้นะครับสำนักง,งาน,นการคุ้มครองสิทธิ์นะครับเราก็าให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้ด้วยนะครับคือกรณีที่ว่าหากบุคคลที่จะต้องอุปมีความประสงค์ที่จะรับอุปกระ,ระเด็ก นะครับเป็นบุตรบุญธรรมนี่นะครับซึ่งเป็นผู้เยาว์เนี่ยนะครับแต่ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยนะครับพ่อแม่เขาเสียช yeah, ีวิตแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับสำนักงานการคุ้มครองศิษย์สามารถที่จะยื่นคำร้องนะครับขอให้ศาลมีคำสั่งแทนบิดามารดาของเด็กนะครับเพื่ออนุญาตให้ตัวผู้รับบุญธรรมเนี่ยรับเด็กคนดังกล่าวเป็นบุตรบุญธรรมได้นะครับในในส่วนนี้นะครับแล้วก็เป็นภารกิจของสำนักงานการคุ้มครองศิษย์อย่างหนึ่งนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการรับบุญธรรมแล้วนะครับต่อมมาาาถ้เเกิดว่่ีีหตุท จะไม่สามารถเป็นผู้รับบุญบุญธรรมกับบุญบุญธรรมกันได้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเลิกรับบุญบุญธรรมได้นะครับก็วิธีการก็สามารถทําได้โดยการจดสมัครใจทั้งสองฝ่ายโดยการเบียนเลิกรับบุญบุญธรรมนะครับหรือนะครับหากอีกฝ่ายหนึ่งไม่สมัครใจแต่ว่ามีเหตุตามกฎหมายเช่นตัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับมีการบินประมาทอย่างร้ายแรงหรือมีการก่อทุจ้ายร่างกายหรือจงใจทิ้งล้างอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเวลาไม่นอยกันหนึ่งปีนะครับหรือเหตุอื่นตามกฎหมายนะครับตัว อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะฟ้องขอเลิกรับบุตรบุญธรรมได้นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นในข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบุญธรรมครับที่นําเสนอในวันนี้นะครับ